สวัสดีค่ะพวกเรา Rose Quartz ค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา Rose Quartz ค่ะ เย้
안녕하세요, 로즈쿼츠입니다. 6월 10일 Battlefield Dance Party에 저희 로즈쿼츠가 함께하게 되었습니다. 네, 여러분들 앞에 처음 서는 무대인 만큼 여러분들 만날 생각에 너무나도 설레이고 기대되는데요. 여러분들 많이 오셔서 저희 로즈쿼츠와 함께 신나고 즐거운 댄스 파티 됐으면 좋겠습니다.
พวกเรา Rose Quartz นะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะคะ ไปร่วมงาน Battle Field Dance Party นะคะ ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะ และวันนั้นเนี่ยก็มีแขกรับเชิญมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งเกาหลีแล้วก็ฝั่งไทยค่ะ มีใครบ้างคะ
ใช่แล้วค่ะ ฝั่งประเทศไทยนะคะนำทีมโดยพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ พี่เป๊กผลิตโชคพี่ฮั่น
โอ
อิส้ริยะ แล้วก็พี่ชิน ชินวุฒค่ะ
เย
ส่วนฝั่งประเทศเกาหลีนะคะนำทีมโดยพี่ๆ
้
THREE ONE SIX แล้วก็พวกเรา Rose Quartz
Rose Quartz ค่ะ
เย้
และในวันนั้นนะคะสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าจะมีการแข่งขัน Dance Battle ด้วยค่ะ แล้วเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนั้นเนี่ยทีมฝั่งเกาหลีเนี่ยจะส่งใครไปเป็นตัวแทนค่ะ
โอ้ถ้าอยากดูทำไงบ้างคะน้องเอิญ
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมาเจอพวกเรานะคะ ซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ ได้ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่ 21 เลยนะคะ แล้วสำหรับใครที่ซื้อในช่วงเวลานี้นะคะ บัตรก็จะอยู่ในราคาพิเศษมากๆค่ะ เพียง 950 บาทค่ะแต่ถ้าได้กำหน้ดแล้วนะคะ
โอ
บัตรก็จะอยู่ในราคาที่ 1,200 บาทค่ะ สำหรับใครที่อยากจะมาเจอพวกเรานะคะ เจอกับพวกเราได้ที่ SHOW DC OASIS GARDEN นะคะ มากันเยอะๆนะคะ
มากันเยอะๆนะคะ
안녕
안녕 เจอกันค่ะ See you.